บอลคันหน้านะครับแล้วก็เอตามหลังครับ ตรงนี้จะลงคลองแล้วขึ้นมาเลยนะครับ บอลมาแล้ว เอจะคว่ำไปตรงนู้นนะ ปล่อยไหลมาเลย เฮ้ยล้มแล้วไงล้มแล้วมันก็กลัวแล้วไง เริ่มกลัวแล้วเลย
ต้องล้มมั้ง
ฮะ
ต้องล้ม
ต้องล้มมั่ง
เมื่อกี้ ดับถ้าดับเครื่องก็ต้องเร่ง ติดเครื่องลงมาเร่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงเร็วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
กลัวดวงผาอย่างเดียวน่ะ
ฮะ
ดวงผาแล้วมันกู้ไม่ได้เลยน่ะ กู้ยังไง
อย่างนี้ยังไม่มีผาจะกล้าเสี่ยงนะ
เอาแล้วไม่ห่างกันจังวะ อย่าบอกนะพาสะพานก็พัง
นี่นะพัง
ขึ้นมาโยบเอาขึ้นผมขึ้นไปมันชุดทวบลงหน่อยนึงผมเฮ้ยเฮีย มาแล้วมาแล้วเอมาแล้ว มาด้วยหน้าพี่กันแล้ว ตัวอะไรปะ เห็นไหมล่ะ ระเบิด ขวาขวาขวา นี่โอ้โห นี่ ใกล้ละใกล้ละ
โอ้ ลุงนี้น่าแต่งเต็มมา โอ้พี่อ้วนบอกไม่ต้องใส่มารองเท้า
ไม่กล้าพาลงน้ำเลย <laughs> เปียก
อ๋อที่ขี่ทางน้ำได้พี่
ไม่ทางน้ำเมื่อกี้เนี่ยที่ข้ามสะพานน่ะ
อ๋อ
ดูหน้าโอ้โหข้างหน้าน้ำน่าจะลึกหน่อย
ยังไม่มาหรอกพวกนั้น
ทำไมอ่ะ